สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เจ พี มาจะมาทำบาร์บีคิวค่ะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวก่อนก่อนก่อน
มีอะไรบ้างคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
มี มีพริกแล้วก็หมูแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็แล้วก็สับปะรดอันนี้คือแล้วก็อันนี้คือ
ส่วนประกอบ ต้น
ผัก
ต้นอะไร
ต้นผัก
ต้นหอม
ต้นหอมแล้วก็แล้วก็พริกพริกป่นแล้วก็
พริกพริกหยวกค่ะลูก
ต้น ต้น แล้วก็พริกป่น อือ อือใส่อะไรเยอะมั้ง
เสียบอันนี้ก่อนเนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ต่อไปตามอันนี้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ตามอะไรอะไรกัน
ใส่อันแรก
ใช่ไหมคะต้องลูบมาตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ใส่ตามด้วยมะเขือเทศ ลอกกันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ก็ใส่ ไก่ ไก่น่ารักมากเลยค่ะ ไก่มันเป็นตับไก่มันเป็นจิบ
กินไก่เยอะแล้วจะเป็นอะไร
เป็นปีกค่ะโอ้ยสับปะรด
บินได้ยังคะ
จะกินไม่ได้เลยค่ะ ทุกคน โอ้ยมาอะไรเยอะแยะ
อันนี้สูตรของเจ๊พิมพ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ไปเสียบไปข้างบนเก่งมาก
ก็ตามด้วย ต้นหอม
หนูไม่ใส่พริกเหรอคะ
ไม่ใส่ค่ะเพราะว่ามันเผ็ด
เสียบทางด้านขวางลูก
มาก
เสียบทางด้านนี้ เสียบทางด้านนี้ นี่ ทางนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ โอเค อุ้ยระวังที่มือ ว้าย ใส่ไม่ได้แล้วเอาอันใหม่ ตรงๆก็ได้ลูก ทางนี้ก็ได้ ถ้าหนูไม่ได้ ทำไม่ได้อะ
อืมว้ายจะได้กิน
ทำไม่ได้ก็ทำทางนี้ก็ได้ค่ะ นี่อ่ะ ใส่ลงไป ดึงลงไปเลย เบาๆสิลูก ค่อยๆทำ การทำอาหารต้องใจเย็นๆ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ ต่อไปตามด้วยสับปะรด
โอ้ย ใส่เยอะจังเลยสับปะรด
หนูชอบกินสับปะรดไม่ใช่หรอ เอา
แม่บอกว่าให้เบา
เป่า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  ต่อไปตามด้วยมะเขือเทศเอา โดนอีกแล้วทำไมโดนทุกวันจึง รีบใส่
ทำไมไม้นี้มันมันสวยไหมคะเนี่ยไม้เนี้ย
น่าจะไม่สวยนะคะ แหลมมาก
ไก่แล้วคะไก่ ไก่ยังไม่ใส่เลยค่ะอันนี้บาร์บีคิวมังสวิรัติใช่ไหมคะ
น่าจะไม่ใช่นะคะ
โอ้ทำไมไม้นี้มันมีแต่ผักอะคะ
ว่ามันอะไรก็ไม่รู้
เอาใส่ไก่ด้วยค่ะ
ขอเช็ดมือก่อนนะคะ เกาคิ้วค่ะ นี่นี่นี่
ยุงขบใช่ไหมคะ
ฮะ
ยุงมันขบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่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 เอ้า โอ้